มาถึงช่วงที่ 2 ของทั้งเด็ดทั้งโดนในรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ 12 สิงหาคมนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวประจำโต๊ะวิทยาศาสตร์ครับ คุณประวีณาพลเขตครับ
เย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร้
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ ประวินาพลเขตค่ะ
ะ
ครับ
กับข่าววิทยาศาสตร์ที่จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ
น่ารักมาก
วันนี้มีอะไรมาฝากกัน
อ่า
มีวันนี้เป็นวันแม่ใช่ไหมคะน้องก็
วันแม่แห่งชาติ
อ๋อ
มีเรื่องแม่ๆเหมือนกัน แต่ว่านี้เป็น
อืม
อืม
แม่น้ำ
ฮะ
แม่น้ำ
เป็นสัตว์ที่อยู่ในแม่น้ำ
อ๋
อ๋
ใช่ คือ
อ
อ
ตอนนี้ค่ะคุณพี่เป็นข่าวใหญ่เลยนะในวงการนักอนุรักษ์
เออเออเออยังไง
เพราะว่าตอนนี้ค่ะ
อืมอืม
อืม
กลุ่มสมาชิกความหลากหลายทางชีวภาพได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าตอนนี้
อืม
อ่ะ
เจอกุ้งหน้าตาประหลาด
ฮะกุ้งประหลาด
ไม่เหมือนกุ้งของไทยอยู่ในแหล่งน้ำ
หน้าตาประหลาดเหรอ
อ
ธรรมชาติ
ืม
โอ้ my god
ซึ่งกุ้งอันนี้ก็คือกุ้งเครฟิชนั่นเอง
ฮะ
หรือชื่อ
ใช่ค่ะกุ้งเครฟิชหรือว่า lobster น้ำจืด
อ๋อ
lobster น้ำจืด
ใช่ค่ะซึ่งกุ้งชนิดนี้เขาไม่ใช่กุ้งที่แบบอยู่ดั้งเดิมในประเทศไทย
เออเออเออ
อื
เหมือนเราก็ไม่ได้เคยเห็นกัน
แสดงว่ามีการหลุด
ม
มาก่อน
เข้ามาจากต่างประเทศ
โอ
หลุดมาเลยเห้รอ
ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้หลุดมาอย่างนั้นค่ะ
อ๋อเออเออ
อ่ะ
เป็นเพราะว่ามีคนไทยลักลอบนำเข้ามาจาก
อ๋อ
อ๋อ
ต่างประเทศ
ตกใจนึกว่ามันหนีเข้าเมืองมา
แล้วปรากฏว่าไปปล่อยในแหล่งน้ำเหรอ
ไม่ใช่เอาเข้ามาเลี้ยงเพื่อที่จะเลี้ยงเป็นกุ้ง
อ่ะ
อ๋อ
lobster
อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋ออ๋อ
แต่ก่อนหน้านี้สืบ
อ่า
ค่ะ
กลับไปอีก
ค่ะ
อ่า
มีการสนับสนุนค่ะให้ชาวนาเนี่ยเอากุ้งชนิดนี้มาเลี้ยงในนา มันก็
อ๋อ
อืม
เลยหลุดออกมาสู่ธรรมชาติ
ซะงั้น
อ๋อ
และที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมคะ
ยังไงฮะ
ค่ะ
เพราะว่ากุ้งชนิดนี้กินทุกอย่างเป็นอาหาร
ฮะ
กิน
เนื้อมนุษย์ได้วยเหรอ
ไม่เขากินปูกินปลาด้วยกันเอง
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
กินไข่ปลาและที่สำคัญคือกินตัวอ่อนของแมลง
อืม
ซึ่งทั้งหมดมันจะกระทบกับห่วงโซ่อาหารค่ะคุณพี่
เออน่า
เออเออ
ซึ่งอาจ
ห่วงนะ
เออเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
จะทำให้แบบปลาในพื้นเมืองของเราเนี่ยหายไป
หายไปเออ
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ก็หน่วยงานที่ดูแลก็ควรจะมามีมาตรการอะไรสักอย่างนะคะ
เออ
อืมครับ
มาจัดการนิดนึงนะคะไม่งั้นแย่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
เออ
ตัวต่อมาค่ะคุณพี่เรายังอยู่ที่เรื่องของสัตว์เหมือนเดิม
ครับ
จ้ะ
อืม
แต่นี้จะเป็นในทะเล
ในทะเลแล้วนะคะเมื่อ
อ๋อเหรอ
คุณพี่เคยดำน้ำกันไหมคะ
กี้แม่น้ำมาในทะเล
จริงๆไม่เคยนะ
เคยดำน้ำไหมคะคุณพี่
เคยดำน้ำตื้นอ่ะ
นี่ขนาดไม่ดำยังดำขนาดนี้เลยนะคะ
<laughs> ดิฉัน
อ้าวใช่
อันนี้ค่ะ เราจะมีสัตว์ในทะเลที่แบบว่าเป็นขวัญใจของนักดำน้ำ
อะไรอ่ะ
คืออะไรฮะ
คือแบบถ้าเกิดลงไปดำน้ำจะต้องถ่ายรูปตัวนี้มา
ปลาการ์ตูน
no
อะไร
เขาชื่อว่า sea bunny ค่ะ
อืม
มันคือ
bunny ก็คือกระต่ายใช่
มันคืออะไร
ฮะ
ไหมก็คือ
กระต่ายเนี่ยนะในทะเลเนี่ยนะ
ถูกแต่ว่านี้ไม่ใช่กระต่ายค่ะ เป็นทากทะเลที่หน้าตาเหมือน
อืม
อ๋อ
อ๋
กระต่าย
มุ้งมิ้งฟุ้งฟิง
ใช่คือแบบเหมือนกระต่าย
อ
ที่คนเขาเอามาเลี้ยงกันใช่ไหม
มากแล้วก็น่ารักใช่
อื
ถูกเลย
อ๋อ
ม
คุณพี่และด้วยความที่เขาน่ารักก็เลย
ใช่ไหม
เออ
แบบมีคนอยากจะเอาขึ้นมาเลี้ยงใส่ตู้จ้า
เออกลายเป็น
อ้าว
ซึ่งค่ะ
สัตว์เลี้ยงกันไป
โอ
ทำให้นัก้วิทยาศาสตร์ทางทะเลหลายคนเลยนะคะออกมาเตือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งเลย
อืมอืม
อื
ทำไมอ่ะ
เพราะว่านอกจากจะทำให้เขาตายแล้วเนี่ยยังทำให้เสียระบบนิเวศ
ม
อ๋
โอ้โห
ด้วย เพราะว่าตัว
อ
sea bunny เนี่ยนะคะเขาจะกินสาหร่ายเป็นอาหาร
ฮะ อ่าครับ
อืม
ซึ่งสาหร่ายเนี่ยจะเป็น ตัวคู่ปรับคู่แค้นกับปะการังเลย
โอ
เพราะว่ามันจะเป็น
อืมอืม
้
ตัวทำลายปะการัง
อืม อ๋
เพราะฉะนั้น
เออครับ
อ
ถ้าไม่มีตัวซีบันนี่ก็เท่ากับทำลายปะการังไปด้วย
ใช่
อ๋
นั่นเองค่ะ
ก็คือสาหร่ายปกคลุมว่างั้น
อ นอกจากยังเลี้ยงไม่รอดแล้วยังทำลาย
ใช่ ใช
ระบบนิ่เวศอีก
เพราะว่าจนถึงขนาดนี้นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลที่เก่งที่สุดก็ยังไม่สามารถจำลองสภาวะให้ทากทะเลอยู่บนพื้นโลกได้เลย
อื
เพราะฉะนั้นก็
อ๋อ
มครับ
อย่าทำเลยนะคะ แค่ถ่ายรูปก็พอแล้ว
ถ่ายรูปพออย่าเอามาเลี้ยง
อืม
ใช
เลยเนาะเออ่
ใช่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มาเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานแฟร์วิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะ
โอเค ถูกต้องค่ะ
อืม
บอกก่อนเลยว่าอาทิตย์หน้าเป็นวันวิทยาศาสตร์
เออ
อ่
ไทย
โอ้
วันที่
า
ครับ
18 สิงหาคมของทุกปีนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็เลยกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็เลยร่วมกับหลายๆหน่วยงานแล้วก็สถาบันการศึกษา
อืม
อืม
จัดไอ้นี่ขึ้นมาค่ะสัปดาห์วิทยาศาสตร์
อะไรฮะ อ๋อครับ
สัปดาห์วิทยาศาสตร์ยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหม
จะเป็นงานแฟร์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาร่วม
อืม
เออ
กิจกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ตั้งแต่วัน
เอออืม
เออ
ที่ 11 ถึง 23 สิงหาคม
ครับจัดที่ไหนฮะ
อืม
มีทุกที่ทั่วประเทศเลยค่ะ
โอ้โ
อืม
ตามสถานศึกษาใหญ่ๆนะคะ
ห
เดี๋ยวเราจะขึ้นแผนที่ให้ว่าอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปดูตรงนั้นได้เลยใช่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ เป็นลายแผนไปกันได้เลยนะคะอ่า
อืมครับ
ก็ไปดูกันนะคะ จะได้ความรู้เพิ่มขึ้น
อืมอืมอืม
อ่าครับผมมาเรื่องสุดท้ายนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเรา3คนรวมทั้งคุณดรงค์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นรายการใหม่ล่าสุดนะครับที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube ASTVManager VDO นะครับนั่นก็คือรายการที่มีชื่อว่า
เขาว่าอร่อย
อ่าครับผม
อร่อย
รายการนี้เป็นอย่างไรคุณเบียร์นันว่ามา
ว่าไงคะ
เป็นรายการที่จะพาไปชิมอาหารค่ะจากที่มีกระแสในโลกโซเชียลหรือว่าใครก็บอกว่าเขา
อืม
ร้านไหนอร่อยเรา
ว่าอร่อยเราก็
เออ
จะตามไปกิน
ไป กินนะ
ใช่
ฮะ
คะ
ค่ะอ่าฮะ
ก็คือไปกินกันเลยนะฮะ
เออ
กินกันแบบให้เห็นจะจะแล้วก็
ก็ อืม
อืม
บอกเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
อ๋
อืม
ค่ะ
อครับผมแล้วที่ผ่านมานี่ก็ไปไหนมาแล้วมั่ง
ค่ะ
โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เยอะเหมือนกัน
คะ
เยอะ
นะคะเดี๋ยวให้ทางคุณณรงค์เข้ามา
นะฮะ
ใช่
พูดดีกว่าว่าไปไหนกันมาบ้าง
เออ ครับผม
มาแล้วค่ะ
ปิ้ง
อ้าว
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้ตายแล้วมาแบบให้ซุ้มให้เสียงขยับ
เอาถามมานิดนึงค่ะ
เออ
ขยับ
อ่า
มา
มาอบอุ่นใน
เดี๋ยวจอ
มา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 
รายการในวันแม่ในวันนี้
จะแตกนิดนึงนะคะ ค่ะ
อ่า
ค่ะเมื่อกี้เราพูดไปถึงคอนเซปต์รายการแล้ว
ใช
ใช่ครับ
เมื่อ่กี้เราพาไปเที่ยวไหนไปกินไหนกันมาบ้าง
เออฮะ
อืม
ไปไหนอะ
ไปไหนกันมาบ้าง
เยอะนะ
ก็ไปไหนอะ
เยอะเลยนะ
เทปก่อนเราไปทานมาม่าเจโอ
อ่
อ่า
อ่า ต่อมาก็เป็นร้านยอยักษ์
า อื
อ่า
อาหารจานยักษ์
ม
ค่ะ
แล้วต่อมาเป็นอะไรคะคุณพี่
ไอศครีม
อ่าไอศ
ไอศ
อ่
ครีม
ครีมฮัน
ซอฟ
า
นี่
ฟรี
ซอฟต์
ชีส
ฮะ
ถูกต้อง
อ่
ใช
อ่า
า
่แล้ว
แล้วก็
แล้วก็อะไรอีกอะ
อาทิตย์นี้
ล่าสุดก็คือไก่ทอดฮัสตาร์
อ่
ฮอต
ใช่ใหญ่
สตาร์ที่ลง
า
เท่าหน้า
ไป
ใหญ่เท่าหน้า
แล้วอาทิตย์ต่อไปนี่คืออะไรอะคุณมี่คะ
อาจจะเกินนะ
ที่ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า
ให้คุณพี่ม่อนมาเล่าให้ฟัง
เป็นอาหารเกาหลีครับแต่ว่าเป็นอะไรเนี่ยนะครับเราสามารถรับชมได้ทาง
อืม
YouTube ASTVManager Video นะ
อืม
ใช
ครับผม่
ครับ
จะ on air ทุกวันไหนฮะ
on air ทุกวันศุกร์ครับเวลาช่วงเย็นๆเวลาที่แบบว่าคนกำลังอยาก
อืม
ใช
กินอาหารนะครับ
ใช่นะ
่
ก็จะมาดูรายการเราก่อนแล้วค่อยเป็นทางเลือกว่าเฮ้ย
ฮะ เย็นนี้
กิน
ไป
จะไป
เปล่า
กินดีไหม
ไหนดี
อ่า
อ่
อ่า
อื
า
ใช่ครับ
ฮะ
มอืม
ก็
ค่ะ
อืม
เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมการเป็นรายการอาหารที่เอาออกจากประหลาดประหลาดนิดหน่อยนะครับ
ยังไงคะประหลาดประหลาด
ประหลาดแต่เราตั้งใจทำมากเลยนะคะคุณ
ใช่
เพราะเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเออร้านเนี้ย
พี่
ดีจริงไหม
แล้ว
อืม
ใช่
แต่ละร้านที่เราพาไปเนี่ยผ่านการเลือกสรรมาแล้วอย่างดี
อืม
ใช่ครับจากใครก็ไม่รู้อ๋อไม่ใช่
อืม
จาก
ฮะ
จากที่เราคุยกันนี่แหละค่ะแล้วก็เลือก
พวกเราเอง
จากสังคมออนไลน์นะ
กันไป
ใช่ค่
ครับที่เขาว่าอ
เออ
ะ
ร่อย
ใช
เราก็จะไป่
ค่ะ
่
เออ
พิสูจน์กันครับ
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน ASTV ผู้จัดการออนไลน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ